เรามาดูโจทย์ข้อ 4 y แปรผกผันกับกลที่2ของ x เขียนเป็นสาระได้เป็น y เครื่องหมายการแปรผันเศษ1ส่วนกลที่2ของ x ผันนี้ แต่เราเรียนแล้วว่าเครื่องหมายการแปรผันสามารถเปลี่ยนเป็นเท่ากับ k y จึงเท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ x ข้อ1ถามว่า y เท่าไหร่เมื่อ x เป็น100โจทย์ข้อนี้บอก y กับ x มา1คู่ครับคือ y ชอบ5 x ชอบ16เราก็แทน y ชอบ5 x ชอบ16ลงไปเพื่อหาค่า k ครับ แทน y เท่ากับ5 x เท่ากับ16จะได้ y คือ5เท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ x ก็คือ16กลที่2ของ16คืออะไรครับ4กลายเป็น5เท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วน4ย้าย4ไปคูณ5ครับ k เราก็ได้20ครับ เราก็จะได้สมการของการแปรผันเป็น y เท่ากับ20คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ x ต่อไปนี้ ถ้าเรารู้ x จะหา y ได้ถ้าเรารู้ y จะหา x ได้ ก็จะกลายเป็น ข้อ1ย่อย แทน x เท่ากับ100จะได้ y เท่ากับ20คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ100แต่น้องก้องทราบแล้วว่ากลที่2ของ100คือ10มันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ20คูณด้วยเศษ1ส่วน10 y เท่ากับ2คือคำตอบของข้อ1ย่อย ต่อไปข้อ2ย่อยจงหาค่า x เมื่อ y เป็น60ต่อไปข้อ2ย่อยจงหาค่า x เมื่อ y เป็น60ข้อ2ย่อยพี่แบงค์เขียนว่าแทน y แทน y เท่ากับ60จะได้60เท่ากับ20คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ x หรือพี่แบงค์อาจจะเขียนว่า60เท่ากับ20คูณ1ได้20ส่วน กลที่2ของ x เดี๋ยวพี่แบงค์จะคูณด้วยกลที่2ของ x ทั้งสองข้าง กลายเป็น60คูณด้วยกลที่2ของ x มีค่าเท่ากับ20พี่แบงค์หารด้วย60ทั้งสองข้างกลายเป็นกลที่2ของ x จะต้องมีค่าเท่ากับเศษ20ส่วน60พี่แบงค์ใช้แม่20ตัดทอน โย โย กลที่2ของ x ต้องได้เศษ1ส่วน3พี่แบงค์ก็บอกมาว่าให้น้องเนี่ยยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ พี่แบงค์เอาด้านซ้ายไปยกกำลังสอง เท่ากับด้านขวายกกำลังสอง กลที่2ของ x ยกกำลังสองได้ x นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน9นี่คือคำตอบของข้อที่2นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3 y จะเป็นกี่เท่าของเดิมเมื่อ x เป็นเศษ1ส่วน4เท่าของปริมาณเดิม ข้อ3ย่อยพี่แบงค์ก็จะเขียนว่า x เป็น เศษ1ส่วน4เท่า ของเดิม วงเล็บ เศษ1ส่วน4 x ทำความเข้าใจเนาะ ข้อนี้ต้องใช้คุณสมบัติ คนที่2ของ A คูณด้วยคนที่2ของ B เท่ากับคนที่2ของ A คูณ B ต้องใช้คุณสมบัตินี้นะครับเดี๋ยวนะ ลองนะตรงนี้เนี่ย y เดิมมันเป็นเท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วนคนที่2ของ x ใช่ไหม พี่แบงค์ก็แทนค่าลงไปเป็น y เท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วน คนที่2ของ x แต่ตอนนี้ x มันเป็นเศษ1ส่วน4 x แล้ว แต่พี่แบงค์ต้องการให้มันเหมือนเดิมอะน้องให้มันเป็น k คูณเศษ1ส่วนคนที่2ของ x พี่แบงค์จะได้เปรียบเทียบกับ y ตัวเดิมได้ ว่า y ตัวใหม่เนี่ยเป็นเท่าไหร่พี่แบงค์จะเขียนเนี้ย y เท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วน ทำนองกลับกันนะถ้าเราเห็นอะไรที่มันอยู่ในรูทเนี่ยคูณกันอยู่เราสามารถเขียนแยกรูทได้ เราเจอรูทคูณกันเนี่ยเอาตัวข้างในมาคูณกันชี้นี้ ทำนองกลับกันถ้าเราเห็นอะไรคูณกันอยู่ในรูทเราแยกรูท ได้ แยกรูทเพื่อให้มันกลายเป็นรูท x <laughs> ให้มันเป็นรูท x เหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นกลที่2ของเศษ1ส่วน4ฮ่า คูณด้วยกลที่2ของ x ฮ่า ฮ่า กลายเป็นอะไรครับน้องเฟิร์ส โดยระยะชดช้อยของคูณด้วยเศษ1ส่วน ไอ้นี่ถอดรูทคนที่2ของ1คือ1คนที่2ของ4คือ2ปิ้วปิ้วไกลแล้วครับ แค่นั้นแค่นั้น แค่นั้นแค่นั้น ตอนนี้เราต้องการอะไรฮะเราต้องการ k กับเศษหนึ่งส่วน root k x ใช่ไหมนี่ต้องการตัวนี้ตัวนี้ต้องการนี้ ไล่เลยไล่เลย ไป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  ไม่ต้องการแล้วไม่ต้องการไปไป ถ้าไล่ก็ไล่ก็ เนี่ยไล่ก็ พร้อมครับ y เท่ากับอะไรครับ เศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย k คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน root x นี่ แต่ k คูณเศษหนึ่งส่วน root x ก็คือ y ตัวเดิมนี่ไง1หารด้วยเศษส่วนสองเปลี่ยนเป็น1คูณด้วยเศษ2ส่วน1 y จะกลายเป็น2คูณด้วย k คูณเศษหนึ่งส่วน root x y เป็น2เท่าของปริมาณเดิม y เป็น2เท่าของปริมาณเดิม โจทย์ข้อนี้ถามว่าเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิมตอบ y เป็น2เท่า ของปริมาณเดิมพี่แบงค์ขอเขียนย่อว่าของเดิมเนาะ โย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  โจ ทีนี้เราก็ขึ้นหัวข้อสุดท้ายของการแปรผันเนาะหน้าที่7ครับเขาเรียกว่าการแปรผันเกี่ยวเนื่องนะครับการแปรผันเกี่ยวเนื่อง การแปรผันเกี่ยวเนื่องเนี่ยก็เขาก็เอาการแปรผันตรงกับการแปรผกผันเนี่ยมา รวมกันนะครับมันมีทั้งการแปรผันตรงการแปรผันเกี่ยวเนื่องอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันแล้วก็ ขึ้นอยู่กับตัวแปร มากกว่าหนึ่งตัวตัวแปรต้นเนี่ยจะมากกว่าหนึ่งตัวเขาเรียกว่าการแปรผันเกี่ยวเนื่อง ตัวแปรต้นมากกว่าหนึ่งตัวเขาเรียกว่าการแปรผันเกี่ยวเนื่องลองอ่านโจทย์ดูครับหน้าที่7การแปรผันเกี่ยวเนื่องพร้อมจากเด็ก จงเขียนข้อความ ต่อไปนี้เป็นสมการเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ลูกเกดลูกกิ๊ก หน้า7ครับ หน้า7โอ้น้อง นี่เขาชื่อกิ๊กใช่ไหม เวลาคุณพ่อเขาเรียกลูกกิ๊ก ลูกกิ๊ก แม่โมโหใหญ่เลย ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง A แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ B และ C โดยค่าคงตัวของการแปรผันคือ 0.75 นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A นะครับแปรผันเกี่ยวเนื่องกับ B และ C นะครับ เห็นยังนี่ แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ B และ C คือเชื่อมด้วยการคูณเลยอ๋อการคูณเลย A แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ B และ C A แปรผันเกี่ยวเนื่อง B และ C นี่คือขั้นแรกยังไม่จบนะ แต่เราเรียนแล้วว่าเครื่องหมายการแปรผันเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นเท่า k ได้ จึงกลายเป็นเท่า k คูณด้วย b คูณด้วย c แล้วโจทย์ข้อนี้บอกว่า k คือการแปรผันเนี่ยนะ มีค่าคงตัวคือ 0.75 แล้วคูณ bc นี่คือคำตอบ พี่แบงค์ทำ3บรรทัดเนาะทำรายละเอียดนิดนึง การแปรผันเกี่ยวเนื่องทำใช้เครื่องหมายการแปรผันได้เลยเนาะถ้าเกิดเขาต้องการการแปรผกผันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นเศษหนึ่งส่วนเองเช่น ข้อ4เห็นไหมเศษ1ส่วน z กำลังสอง เขาก็ใช้คำว่าแปรผันเกี่ยวเนื่องแหละเขาไม่ได้ใช้คำว่าแปรผันตรงและการผกผันอะไรไม่ใช่เขาใช้ว่าเกี่ยวเนื่องหมดเลยหัวข้อนี้ข้อ2พร้อมเด็กๆ Q แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ x และกำลังสองของ y เขียนก่อน Q แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ x และกำลังสองของ y แบบนี้ โดยค่าคงตัวการแปรผันคือลบหนึ่งขั้นต่อไปครับ Q เท่ากับ K คูณ x คูณ y กำลังสอง คูณ y กำลังสอง การแปรผันคือลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น q เท่ากับลบหนึ่งคูณ x คูณ y กำลังสอง แต่เราเรียนแล้วว่าลบหนึ่งคูณนี้เราไม่ต้องเขียนหนึ่งก็ได้นะลบ x y กำลังสอง นี่คือคำตอบข้อ2ต่อไปข้อ3ครับ f แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ m1 m2 และกำลังสองของ d ข้อ3ครับ f แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ m1 m2 กำลังสองของ d โอเคกลายเป็น f เท่ากับ k คูณด้วย m1 คูณด้วย m2 คูณด้วย d กำลังสองแต่เนื่องจาก k มันคือ9ตอบ f เท่ากับ9 m1 m2 คูณกับ d กำลังสองนี่คือคำตอบข้อ3ต่อไปข้อ4ต่อไปข้อ4 y แปรผันเกี่ยวเนื่อง x เนี่ยเนาะ y แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ x แล้วกับเศษ1ส่วน z กำลังสอง โทษทีนะแปรผันก่อนไม่ใช่เท่ากับ เขียนแค่นี้ก่อน กลายเป็น y เท่ากับ k ครับก็ คูณด้วย x ครับกล้อง คูณด้วยเศษ1ส่วน z กำลังสองครับกล้อง แต่ว่า k โจทย์บอกว่าเป็นเศษ1ส่วน2ครับกล้อง y เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ x ปิ้ว คูณด้วยเศษ1ส่วน z กำลังสองปิ้ว1คูณ x คูณ1สกาเลียบินโซ1คูณ x ได้ x x คูณ1ได้ x ส่วนด้วย2 z กำลังสองครับลูกเกต เรียบร้อย